สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดนะครับผมและทีมงานโทนหนึ่งนะครับ นี่ก็กำลังจะเดินทางไปที่ หน้างานบ้านถนนฮะ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย น่าจะเกือบเที่ยงแล้วมั้งนี่ วิ่งเส้นทางลัดครับผมไม่ได้ออกถนนใหญ่นะฮะ ดูสิครับ ตามตูดจานโอไปนี่แหละครับ จะไปวิ่งอยู่ติด ถนนใหญ่เลยนะครับเส้นถนนใหญ่เลยสายสองสี่นะครับ สองสี่ แต่ว่ามันจะเข้าไป ในทางเข้าหมู่บ้านเขานิดนึงเห็นเท่าแก่บอกอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ได้พูดเองเออเองนะ ตอนนี้ก็ลัดไม่รู้ บ่าวนนท์นี่พาลัดมายังไงครับ ลัดมา ตามห้วยหนองคลองบึงมาเรื่อยนี่ ลัดทุ่งลัดดงมานี่โอ้ย เส้นทางนี่หาลือโหดมากเลย โอ้ย ถ้าวิ่งงานนะเจอเส้นทางอย่างเงี้ยวันหนึ่งไม่ถึงยี่สิบเที่ยวหรอกนี่ ไม่น่าจะได้ถึงสิบเจ็ดสิบแปดเที่ยวด้วยซ้ำครับ หัวสั่นหัวคอนมาเลย ไม่รู้ว่าทอทงนี่มาถูกหรือเปล่าฮะทอทง ตอนพากันออกมาทอทงยังไม่กระดิกเลย ยังไม่ออกจากบ้านเลย ไม่รู้ทอทงจะตามมาถูกหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันวิ่งลัด มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มาเรื่อยอ่ะ ส่วนจานชูกับ เหลาน้อยนี่ ทำงานชั่วโมงเสร็จเอารถไปก่อนเลยครับโอ้ไม่ให้คงให้ข่าวกันเลยนะ น่าจะถึงหน้างานแล้วว่างป่านนี้ แถวนี้ปลูกแตงเยอะมากเลยเนี่ย ฝั่งนู้นก็ปลูกแตงกลางทุ่ง แตงกวานะฮะแตงกวาไม่ใช่แตงออส <laughs> ถ้าแตงออสกินไม่ลงครับ <laughs> ให้ออสกินคนเดียว อ่าเจอถนนคอนกรีตแล้วครับแต่ผมไม่รู้ว่าคอนกรีตนี้ไปไหนนะ เลี้ยวขวาใช่ไหมเนี่ย โอ้ถนนใหม่ทำใหม่ด้วย มีรถมาหรือเปล่าอู้ ใหม่ๆเลยครับเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยอุสะลูกเบลเลอร์เลย อ่างเก็บน้ำใหญ่มากเลย ไม่รู้ทอทง ถึงไหนแล้ว ยังมองไม่เห็นเลย มองย้อนกลับไปไม่เห็นทอทงเลยครับ อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย หรือว่าไม่รู้ว่าจะมาพร้อมเท่าแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าทีมงานก็ไปหมดทุกคนแล้วฮะ เดี๋ยวบอยไปแบบไม่รอใครเลยครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นถนนใหญ่แล้วครับผม นี่ฮะ เออมันก็ไม่ไกลเนาะ ถ้าลัดมาอย่างนี้ก็ไม่ไกลครับจากบ้านจะรวยลัดมาไม่ไกลครับ วิ่งลัดทุ่งมาเนี่ย อ๋อ วันนั้นผมหลงไปนู่นครับยันบ้านอู่โลกเลย แต่นี่เราตามตูดน้องนนท์มานะครับ เขาแกบอกว่าขึ้นถนนใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปยูเทิร์น ยูเทิร์นกลับมาปุ๊บเจอศาลาก็จะมี อ๋อนี่ไงนี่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 อุ้ย เกียร์ผิด นี่ครับนี่เข้าซอยนี้ เข้าไปซอยบ้านถนนเขาบอก เข้าไปเลยจะเจอที่ ซอยไหนวะซอยนู้นหรือซอยนี้วะเนี่ย มีซอยสองซอยครับมีซอยขวามือกับซอยซ้ายมือนะ เดี๋ยวเราก็ไปกลับรถครับ โอ้ยได้กดแล้ว ขอกดหน่อยแล้วกันวันนี้ขโมงจงเฉียงเลยฮะ เนื่องจากว่า ไม่ได้เหยียบสักทีต้องไล่ควันหน่อย <laughs> อาจารย์โอนี่ควันกระจายเลย ล้างปั๊มหน่อยล้างปั๊มหน่อย นี่ครับผม เราก็จะยูเทิร์นข้างหน้านี่นะครับ ผมอยากได้ รถ แทรกเตอร์คูโบต้ามากเลย เพราะว่าไว้ใช้ทอยข้าว ผมเห็นอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ฮะ ที่เขาบอกขายอะ อยากได้แต่ไม่มีตังค์หรอก ฝันไว้ก่อนครับฝันฝันฝันว่าอยากได้ ทุกอย่างเราต้องฝันไว้ก่อนนะ พระเจ้าอย่าเพิ่งมาแรงเลยเด้อให้คอยเลี้ยวก่อนเด้อ นี่ครับข้างหน้านี่ฮะ มันจะมีแท็กเตอร์มือสองจอดขายอยู่ครับ ตรงเนี้ยผมมากลับบ้านทีไรผมก็จะสังเกตตรงเนี้ย คือรถเขาไม่เคยขาดเลยนะ เดี๋ยวก็มีรถเกี่ยวรถแท็กเตอร์มานี่นี่ผมอยากได้ที่แบบมีที่ตัก เพราะว่าไอ้ตัวเกรดมันเราไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหม เราไปหาซื้อใส่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เราอยากได้แบบโครงขาที่เป็นที่ตักอะ เอาไว้ ทอยดินทอยข้าวขึ้นรถเพราะเรามีรถใหญ่ใช่ไหมครับรถดำเงี้ย ไล่ควันนะไล่ควัน <laughs> จานโอลั่นเลยฮะ ลั่นเลยครับผมป๊าดเลย บ้านถนนนะครับ ไม่รู้ว่าซอยไหนซอยนี้เหรอ ซอยนี้ป่ะ เอ๊ะทำไมเสียตินบอกว่าเลยศาลาไป <laughs> ชิดซ้ายกัน เอ๊ะ เขาบอกว่าเลยศาลาไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ เขาจอดเราก็จอดนะครับงานนี้ นะฮะ
เราเองนะคะมาระยะ ออกมาซื้อ และจากซาลาเปา
เอาไหนเท่าแก่บอกเลยศาลาไปไม่ใช่เหรอ ฮะ เท่าแก่บอกเลยศาลาไปมันมีซอยเข้าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ซอยนู้นเหรอ ถ้าผมจะลงไปซื้อของเขาผมถือใบใหญ่ลงไปผมก็กลัวเขาว่าผมครับ อันนี้เราก็จอดรอกันอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไม่รู้ว่า หน้างานจะอยู่ตรงไหนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันดู หลังจากที่เราวิ่งกันมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามานะ ตอนนี้ก็ ไปตาม เสียต้ากับจานโอแล้วครับ จะพาไปทางไหนเนี่ยอ้าว วนซ้ายวนขวายังไงเนี่ยเรียบร้อยครับพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าหลงฮะ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย จะเหลือไหมล่ะครับอย่าตามกูมากูหลงทางนี่แหละที่เขาบอก <laughs> โอ้ยตายตายตาย เป็นจังไดละบันที่นี่เป็นจังไดละบันที่นี่ อันนี้นะครับที่เขาเรียกว่าหลงนะฮะ กลับรถสิครับจะเหลือไหมล่ะครับ โอ้เอาพี่ครับขนไม้อยู่ค่ะ แอนเลยดิพี่อย่างนี้อู้เสียรถหมดครับ ตายตายตาย ทำไมพี่ไม่หา รถมาบรรทุกดีๆอย่างรถอีแตนอย่างนี้ก็ได้รถอีแตนนี่จะทนหน่อยแข็งแรงด้วย เอาปิกอัพ ทำอย่างนี้ก็โอ้เสียดายรถครับใช้งานได้ไม่ทน ดูดิ ตรงไหนเนี่ย โอ้ย เอา ไปครับ ไปแบบหลงๆกันนี่แหละมะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะมารอดูว่าหน้างานเราจะอยู่ตรงไหนตัวที่ต่อไปนะครับตอนนี้ก็หลงกันแล้วฮะ อ่าหลังจากขับมานะครับก็นี่ฮะมาเจอแล้วครับเจอเสียบอยนะ บอยทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่ นี่ครับ นี่ โอ้คนนี้เพื่อนเยอะครับเพื่อนมันเยอะมันบอกไปเลยไปเลย ไปเลยยังไงก็ไปหาบ่อดิน จะให้ไปเลย นี่ เอาละครับวิ่งมาก็เจอ เจ้านนท์แล้วนะ ไหนล่ะ อ่า ไอ้นี่ เราก็ขอเสียบหัวเข้าร่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ไม่กล้าวิ่งตะลุยฝ่าไปหรอกครับ เพราะว่าเขาเพิ่งรื้อบ้านนะเดี๋ยวมีตะปูอีกช่วยเลย ตอนนี้เราก็มาถึง เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้องนะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถนี่แหละ ยังไม่รู้ว่าแมคโครอยู่ไหนฮะตอนนี้ จันชู เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านถนนแล้วครับ แต่ว่า อ่า หน้างานเรานี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะไม่รู้ว่า จะขุดตรงไหนนะ ตอนนี้ก็จอดอยู่นี่กันครับ เสียบอยก็อยู่นู่นกลางหมู่บ้าน ไหนบอกจันชูมาก่อนแล้ววะ ไม่เห็นจันชูฮะ บอกว่าจันชูมาแล้วอยู่ไหน อันนี้เส้นทาง ลงทุ่งเขามั้ง ก็ รอเท่าแก่ครับถ้างั้นนะ รอเท่าแก่มาครับผมเพราะว่า เราไม่รู้ จุดหมายที่จะไปลงนะครับ จุดหมายที่จะไปลงไม่รู้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวรอเท่าแก่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จอดจอดกันอยู่ตรงนี้ก่อน รอทอทงด้วย อ้าว นึกว่าเสียอัน ถ้าเป็นเสียอันก็จะเป็น อี ซู ดี แม็ก นะครับ แต่นี้ไม่ใช่ ไหนบอกชูมาแล้วอ่ะ ไหนบอกชูมาแล้ว ฮะ อะไรวะ
เพราะว่าโบเขาเดี๋ยวนี้ตัวนี้
ซอยนี้เหรอ ว้าว แสดงว่าแมคโครก็ต้องเอามาลงนี่ จือร้านลาบเปิดสิบมกราหกสี่ อ้าว นี่ก็สิบมกราแล้วยังไม่เปิดอีกแล้วครับ ร้านอยู่ถนนยี่สิบสี่ยูเทิร์นเข้าบ้านถนนอ๋อ นู่นโอ้ที่เปิดใหม่นั่นไง
อ๋อ
ไอ้ที่เปิดใหม่ที่เราวิ่งยูเทิร์นแล้วมาเจออ่ะ อ๋อย้ายไปนู่นฮะเขาย้ายไปนู่นครับนี่
น่าจะแต่ก่อนเปิดตรงนี้มั้ง
นี่ครับ ชื่อร้านลาบเป็ดวันจันทร์ที่สิบมกราย้ายไปอยู่ถนนยี่สิบสี่ยูเทิร์นเข้าหมู่บ้าน อ๋อแน่นอนแน่นอนนะครับ แสดงว่าต้อง
นี่รีวิวเขาอย่างนี้ได้ได้ได้ไปกินลาบฟรีอะนี่
แสดงว่าต้องอร่อยแน่นอน ใช่ไหม
นี่
เพราะว่าเขาถึงขึ้นป้ายบอกให้คนตามไปที่นู่น เพราะว่า
ขายถนนใหญ่ดีกว่า
ใช่ขายถนนใหญ่เพราะว่า มันเป็นจุดพักรถด้วยไงถือว่าเป็นจุดพักรถด้วย นะครับเดี๋ยวจะตามไปเก็บค่ารีวิว นะลาบสองถุง นะครับเท่าแก่จือนะ <laughs> อ่า
นี่
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านถนนฮะ บ้านถนน อันนี้อำเภออะไรลำดวนใช่ไหม
อำเภอลำดวน
บ้านถนนอำเภอลำดวนตำบลลำดวนป่ะ
ไม่อำเภอนั้นด้วยไม่ใช่บ่
ปราสาทเหรอสังขะ
อำเภอ
ของอะไรมันของลำดวนของลำดวนอยู่มั้ง
ของปราสาท
อันนี้
เห็นป้ายเมื่อกี้ไม่ใช่ตำบลกระเทียมหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะครับ นี่ไงถามเจ้าของหมู่บ้านนี่อันนี้ตำบลอะไร อยู่ตำบลอะไรนี่ ตายแล้วทำหน้า
ตำบลกระเทียม
ตำบลกระเทียมอำเภอ
อำเภอสหราช
เฮ้อ
สาสาราชอะไรอำเภอปราสาทบ่
อำเภอสหราช อำเภอปราสาทเหรอ ใช่ไหม ตกลงปราสาทหรือ อะไรก็ไม่รู้นะเอา
น่าจะเขตปราสาทแล้ว
เออสหราช นี่ครับเจ้าถิ่นไป <laughs> ก็แบบงงๆกันนิดนึงนะครับ นี่แหละ
แต่อันนี้ไม่ใช่บ้านนะบ้าน
เออ นี่ก็ เออ
อยากได้รถดำคันนี้
<laughs> ภาษาเด็ก ขอขอขอเลยนี่นี่นี่ไปขอเขาอยู่บนรถน่ะ เออขอเขาเลยนี่ นี่นี่เขาลงมาแล้วนี่ขอเขาดิ นี่ เออเขาบอกอยากได้รถดำคันนี้ เออ นี่นี่เอามาขอเขานี่เขาลงมาแล้วนี่เขาให้เลยคนเนี้ย
มามามาเอาเลย
เออ แต่ก่อนอื่นก่อนอื่น นี่มาขอเลย แต่ว่าก่อนอื่นน่ะ
อะไรไหนผมรอไอ้
ถ้าจะเอาไปได้ต้องถามว่าขาถึงคันเร่งไหม
อะไรงานตรงไหนงานตรงนี้บอก
ไม่ไม่ใช่ที่นี้แต่ว่าปล่อย
โอ้ยเอาถ้างั้นขอไว้ก่อนแล้วกัน
ไหนแม่โครมาอย่าง
เออขอไว้ก่อนขอไว้ก่อน เออ นี่นะความน่ารักของเด็กครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อีกแล้วเนี่ยอย่าไปถ่ายเด้อ
อ่า
เออกลัวบาวที่บาว
อ่าฮะ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ไอ้ธงปลุกไม่ตื่น